โดนโดนนะเนาะเรียบร้อยครับใช้แกว่งเอา อื มานี่ลงมานี่ ก็สวัสดีนะนะนะครับ วันนี้ออกมาหน้าฟันจระเข้แต่เช้าเลยครับเมื่อคืนฝนตกหนักครับเช้านี้น้ำขึ้นมาโคตรเยอะเลย ก็เดี๋ยวลองดูครับเช้าๆว่าจะได้เรื่องไหม ใช้เป็นป๊อปเจ็ดเซนครับน้ำหนัก เก้าจุดห้า กรัม มีวางจำหน่ายแล้วนะครับใน TikTok Shop หรือทักเฟซส่วนตัวผมมาก็ได้ครับลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ TikTok ครับ ไปเดี๋ยวลองดู ว่าจะได้เรื่องไหม เช้าๆใช้เป็น popper ดูก่อนครับ อืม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 โดนปลาอะไรไม่รู้ครับนะหลุดไปแล้ว <laughs> น่าจะเป็นปลา เมื่อกี้ไม่ใช่ปลากระสูบอะครับ ปลาอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ เอามาเอามาเอามา ผมทอยเหยื่อไปตรงช่วงนั้นมันออกมากัดเลยครับ อุ้ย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  นานามีมีกระสูบกระสูบกัดอยู่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองแกว่งดู นู่นกระสูบใหญ่กระสูบใหญ่ โดอีอุ้ยกระสูบใหญ่ครับนะ เดี๋ยวผมใช้เหยื่อแกว่งเอาเลย โดนโดนนะเนาะเรียบร้อยครับใช้แกว่งเอา อืออุ้ยโอ้โหไซโลครับ เต็มปากเลยครับ popper แกว่งแกว่งเอา โอ้ย เดี๋ยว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  โอ้โหตัวนี้ไซโลเลยครับนะ ไปเดี๋ยวยกขึ้น เต็มปากเลยครับแกว่งเอาโอ้ย นี่ โอ้ โห เต็มปากเลยครับกับ popper เจ็ดเซนเดี๋ยวผม gripper คีบปลาให้ดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อึ๊บนี่ กับหมายหน้าฟันจระเข้ครับใช้เหยื่อ popper ที่แรก ผมทอยเหยื่อไปแล้วก็ค่อยป๊อปเข้ามามันตามมาครับพอเห็นตามมาผมก็เลยเอาเหยื่อแกว่งๆครับใช้วิธีการแกว่งเอาครับแกว่งตรงช่องน้ำไหลนั้นพอดีเลยครับกัดตูมเลย โอ้ตัวนี้ไซโลเลยครับไป เดี๋ยวผมฝากเหยื่อนะครับเหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นเหยื่อป๊อปเจ็ดเซนนะครับเป็นเหยื่อ popper ของผมเองครับ มีวางจำหน่ายใน TikTok Shop หรือว่าทักเฟซส่วนตัวมาก็ได้ครับ มีให้เลือกสองสีครับ สีเงินกับสีแดงนี่แพ็กเกจครับ ตัววันนี้ที่ผมเลือกใช้เป็นสีเงินครับ ไปยังไงฝากเหยื่อไว้ด้วยครับผม โอเค